มาดูอาหารจานโปรดของครูกระแตนะคะ ในวันที่ฝนตกค่ะ นี่เลยค่ะ อาหารนะคะ ข้าวสวยร้อนๆในวันที่ฝนตก ขอบคุณนะคะ เป็นคนที่ชอบบรรยากาศฝนตกมากๆเลยนี่เลย อยากทานห่อหมกมากเป็นห่อหมกปลาช่อนนะคะ แล้วใส่ใบ ยอที่บ้านเรานะคะ คนโคราชชอบทานแบบนี้เลย อยากทานห่อหมกใส่หน่อไม้ทำให้เป็นค่ะ นี่เลยค่ะ ได้หน่อไม้สดๆมาจากโคราชนะคะ มาจากสวนที่บ้าน เอามาต้มแล้วค่ะ รสชาติโอ้โหกรอบกรอบกรอบมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวจะทานให้ดูนะ มันจะเข้ากันเข้ากันเลยนะคะ แต่ของอาหารอะไรที่เราชอบนะคะ เราจะอร่อยและก็ enjoy eating มากๆ แต่เราจะมีตัวช่วยนะคะ นี่เลยเห็นไหมคะครูกระแตนะคะ มีตัวช่วยค่ะ เห็นอาหารแบบนี้มีแค่นี้มันจะเพียงพอต่อสุขภาพและร่างกายเราไหม แต่วันนี้มีตัวช่วยครบจบนะคะ ที่แม่มดออนไลน์ อาหารอากาศออกกำลัง กาย สายฝนพรำพรำนะคะ ได้ยินเสียงฝนชัดไหมคะ ในวันที่ฝนพรำนะคะ อยู่ที่ไหนก็ทำออนไลน์ได้เพราะอะไรคะ โอ้ สนุกไหมคะกับการทำออนไลน์ทำงานง่ายทำงานสบายนะคะ ออนไลน์ค่ะทำให้เป็นครูกระแตสอนให้นะคะ ถ้าเราอยากมีอิสรภาพในทุกๆด้านนะคะ เราเป็นผู้กำหนดเราเป็นผู้ลิขิตนะคะ ออนไลน์เป็นทางที่หลายคนนะคะประสบความสำเร็จเยอะแยะมากมายทำออนไลน์อย่างต่อเนื่องค่ะทำสม่ำเสมอทำด้วยหัวใจของความรักค่ะ ประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะ วันนี้เราค่ะโฟกัสสิ่งไหนมองหาสิ่งไหน เห็นสิ่งนั้นค่ะ มองหาจึงมองเห็นนะคะ อาชีพที่ผลิตเงินได้ทุกวันค่ะ อาชีพที่ให้อิสรภาพเราอยู่ที่บ้านก็ได้นะคะ เราจะไปทำงานนอกสถานที่มีจอโทรศัพท์มือถือแบบนี้ค่ะ ก็ทำได้ค่ะ หรือใครมีหน้าร้าน หรือมีงานประจำแต่วันนี้ถ้าคุณต้องการให้ชีวิตของคุณได้เปลี่ยนจากจุดเดิม จุดที่คุณไม่ได้พอใจเลยนะคะ จุดเดิมที่คุณอยากจะ up level ต่อเนื่องต่อเนื่องพัฒนาศักยภาพค่ะ มาอยู่กับแบรนด์บริษัทแม่มดออนไลน์ค่ะครูกระแตค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ สอนสร้างแล้วก็ ปั้นคุณค่ะ อยากจะสร้างให้คุณนะคะเป็นคนสำเร็จเป็นคนที่มีตัวตนบนโลกออนไลน์ เป็นคนที่ทุกคนรู้จัก ยินดีต้อนรับไปที่รูปโปรไฟล์ ไปที่ลิงก์ไลน์ได้ค่ะ ใครชอบ